โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้ว ตอนนี้ไปก็จะขอแนะนำในการปฏิบัติ ในด้านพุทธานุสติกรรมฐาน อันเป็นกรรมฐานคู่ปรับหรือเป็นกรรมฐานสนับสนุน ศรัทธาจริต ความจริงพุทธานุสติกรรมฐานนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัทก็เคยแนะนำให้ปฏิบัติกันอยู่เป็นปกติ ที่แนะนำบอกว่าเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธเวลาหายใจออกนึกว่าโธ คำว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน หายใจเข้าหายใจออกเป็นอานาปานุสติกรรมฐาน เนื้อส่วนใหญ่ของบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่แนะนำในการปฏิบัติ ก็จะใช้คำว่าพุทโธเป็นปกติ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการก่อน แม้แต่การให้ทานก็ไม่มี รักษาศีลก็ไม่มี จะยกมือไหว้พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทั้งหลายที่ผ่านหน้าบ้านสักครั้งหนึ่งก็ไม่มี แต่ถ้าว่าเวลาจะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระชินสีห์ เพียงแค่ชั่วระยะเวลานิดเดียวเขาก็ไปสู่สวรรค์ชั้นเทวโลกชั้นดาวดึงส์เทวโลก นี่เป็นอันว่าอำนาจพระพุทธานุสติกรรมฐานมีกำลังมาก แล้วก็มีท่านหนึ่งเช่นสุปฏิทิตาเทพบุตร คนนี้สร้างกรรมชั่วตลอดกาลของชีวิต ขึ้นชื่อว่าศีลห้าประการทำลายหมดทุกข้อ และไม่เคยไม่ได้มีความเมตตาปราณีใดๆแต่ว่าพอเวลาจะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรชั่วขณะเดียว ตายก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ครั้นไปพบพระพุทธเจ้าบนสวรรค์ ฟังพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาอุณหิตวิชัยสูตรจบเธอก็เป็นพระโสดาบัน นี่แสดงเห็นว่าอำนาจพุทธานุสติกรรมฐานนี่มีกำลังใหญ่ วันนี้ก็จะได้พูดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน เพราะการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานนี่มีอยู่สองแนวด้วยกัน แนวที่หนึ่งที่บรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายแนะนำกันมา ก็คือให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธเป็นพื้น เพราะคำว่าพุทโธเป็นพระนามความดีของพระพุทธเจ้า และเป็นถ้อยคำสั้นๆไม่ลำบากกับการภาวนา เป็นนโยบายที่สามารถจะคุมกำลังใจได้ดีโดยใช้ควบคู่กับอานาปานุสติกรรมฐาน เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ สองคำเพียงเท่านี้ไม่เหนื่อยไม่ลำบากในการภาวนา และวิธีภาวนาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการพิจารณาเพื่อให้จิตทรงคำว่าพุทโธเข้าไว้ เพื่อยึดพระนามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสรณะให้มีอาการเคยชิน อาการภาวนาคำว่าพุทโธนี้มีคุณประโยชน์สูงสุดถึงพรหมโลก หมายความว่าถ้าเราได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆนี่กำลังสูงจิตจริงๆที่เราภาวนาแบบนี้เราก็เป็นพรหมได้ ถ้าเป็นพรหมได้เรื่องจะเป็นมนุษย์ที่ดีเป็นเทวดานั้นเป็นเรื่องไม่สำคัญเพราะต่ำกว่าพรหม นี่เป็นวิธีอันหนึ่งที่แนะนำให้การปฏิบัติ ตอนนี้มีวิธีหนึ่งที่จะปฏิบัติพุทธานุสติกรรมฐาน นั่นก็คือพยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิ โดยกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก แล้วใช้คำภาวนาว่าพุทโธเพื่อให้ใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ ทรงอารมณ์จิตให้สบายจิตทรงสมาธิเว้นจากนิวรณ์ห้าประการได้ เธอมีอารมณ์จิตผ่องใส ไม่ย่องไม่คล้องแวะกับอารมณ์ทั้งห้าประการไม่ยุ่งกับกิจอื่น เป็นอันว่าจิตของเราทรงสมาธิมีกำลังพอใช้ได้ ถ้าถึงฌานสี่ได้ก็ยิ่งดี ถ้าไม่ถึงฌานสี่ก็ไม่เป็นไรเพราะจิตสบายใช้ได้ นี่ก็กลับมาขยับขยายจนใช้อารมณ์เป็นแนวที่สอง แล้วก็มาใคร่ครวญถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าที่เขากล่าวกันว่าดีเนี่ยมันดีตรงไหน หาดีของพระพุทธเจ้าความดีพระเจ้าก็มีอยู่ว่ามีพระมหากรุณาธิคุณกับปวงสัตว์ ทรงแนะนำสิ่งที่ควรละสิ่งที่ไม่ดีให้ละทิ้งไป ให้ปฏิบัติอยู่ให้สอนให้เราปฏิบัติอยู่ในความดีทรงแนะนำทำจิตให้ผ่องใส อาศัยพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์เป็นพระอรหันต์แล้ว อารมณ์จิตหมดจากกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ถ้าไม่ห่วงใยพวกเราพระองค์ก็มีความสุข แต่ว่าที่พระองค์จะต้องเสด็จแสดงพระธรรมเทศนาโปรดเวไนยสรรพสัตว์ในสมัยนั้นก็มีความลำบาก ยวดยานพาหนะก็หายากไปไหนก็ต้องเดินไป แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ไม่ย่อท้อ ไปสอนไม่มีค่าจ้างรางวัล อาหารที่จะบริโภคเข้าไปหรือจะฉันเข้าไปก็ไม่แน่นักว่าจะมีของดีของที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจ พระองค์ไม่มีความหวังในลาภสักการะใดๆทนความลำบากสอนพวกเราเราพุทธบริษัท อันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่เราลืมเสียไม่ได้ เพราะว่าพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสอน อย่างอันดับแรกสอนให้เรารู้จักการให้ทาน เป็นการทำลายอารมณ์ความชั่วของจิตคือความโลภ ความโลภเป็นสภาวะทำจิตให้เราร้อน การให้ทานมีจิตประกอบไปด้วยเมตตามีความเยือกเย็นของจิต เมื่อเรามีชีวิตอยู่เราก็มีความสุข ทานังสักโสทานัง ให้กล่าวว่าทานเป็นปัจจัยให้ไปสู่สวรรค์ นี่การให้ทานมีเมื่อมีชีวิตอยู่เรามีเพื่อนมากเพราะคนที่รับทานย่อมเป็นที่รักกับบุคคลผู้ให้ทาน เขาก็ถือว่าเป็นผู้มีคุณงามความดีสงเคราะห์เขา นี่ในเมื่อเรามีเพื่อนมากเราก็มีความสุขเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขนี่ความสุขในปัจจุบัน แต่ผลของทานนี้ก็ยังเป็นปัจจัยตายและให้เกิดบนสวรรค์นี่เป็นความสุขใหญ่ ประการที่สององค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำให้ตัดโทสะพยาบาทคือความไฟร้ายที่มันเผาจิตให้เราร้อน ด้วยอำนาจการให้เราทรงพรหมวิหารสี่ คือทำจิตให้เป็นสุขด้วยอำนาจของความรักในเพื่อนมนุษย์สัตว์ สงสารในเพื่อนมนุษย์สัตว์ ไม่อิจฉาริษยาในเพื่อนมนุษย์สัตว์ไม่เห็นคนอื่นได้ดีพลอยยินดีด้วย แล้วก็ถ้าเห็นเขาเพลี่ยงพล้ำไปเราก็ไม่ซ้ำเติมให้รับความเดือดร้อน แต่จริยาแบบนี้เป็นจริยาของความดีสร้างอารมณ์จิตให้เยือกเย็น เราเป็นคนไม่มีโทสะไม่มีความโกรธไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับบุคคลใด อารมณ์จิตใจก็เป็นสุข นี่ความเป็นสุขในฐานะที่ทรงพรหมวิหารสี่เราจะมีความสบายไม่เดือดร้อนไม่หวั่นไหว มีความสุขกายสุขใจอยู่เป็นปกติในสมัยที่เป็นมนุษย์ ถ้าตายไปแล้วอาศัยการทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติเราก็เกิดเป็นพรหม พรหมวิหารแปลว่าที่อยู่ของพรหม บุคคลใดที่จะเป็นพรหมได้ก็ต้องทรงคุณธรรมสี่ประการนี้ประจำใจเป็นปกติ นี่เป็นพรหมเรามีความสุขกว่าเป็นเทวดามาก เพราะพรหมจัดว่ามีกายวิเวกอยู่ด้วยอำนาจธรรมปีติทรงฌานตลอดเวลา ข้อที่สามองค์สมเด็จพระมหากรุณา ได้ทรงแนะนำให้เราเรื่อง ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า เพื่อเห็นว่าโลกละรู้อัตภาพร่างกายคือขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นต้น มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่มีในเรา เพราะว่าร่างกายนี้เป็นเพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ เข้ามาประชุมกันเป็นเรือนร่าง มีอากาศธาตุจุกไว้แทนช่องว่าง มีช่องว่างที่ไหนมีอากาศแทรกอยู่ที่นั่นให้เต็ม แล้วก็มีวิญญาณธาตุคือประสาทสร้างความรู้สึกในการกระทบกระทั่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าสิ่งทั้งหกรายการนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลาง มีการสลายตัวไปในที่สุด เราห้ามปรามไม่ได้ ท่านบอกองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเธอทั้งหลายจงละเสียจงวางเสียอย่ามัวเมาในขันธ์ห้า ถ้าเรามัวเมาติดคิดว่าการเกิดมีขันธ์ห้าเป็นของดีเราก็จะไม่หมดทุกข์ ถ้าว่าเราเปลื้องขันธ์ห้าสิ้นได้แล้วเราก็จะมีความสุขคือพ้นจากวัฏสงสาร ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสัตว์นรกบ้าง วนกันไปวนกันมาอย่างนี้หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ นี่พระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามีมากอย่างนี้ ฉะนั้นพระโบราณอาจารย์จึงสอนให้เรานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า อันนี้ความดีของพระพุทธเจ้ามีอย่างนี้แล้วเรารู้แล้วเราควรจะทำยังไง นี่เป็นแนวปฏิบัติที่สองคือแนวปฏิบัติที่หนึ่งภาวนาว่าพุทโธก็มีค่าสูง นี่แนวที่สองนี่ก็พิจารณาอยู่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวว่าชาติเป็นทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ เราก็มานั่งพิจารณาดูว่าความทุกข์มีจริงตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวไหม เมื่อพิจารณาแล้วเราก็จะเห็นว่าไอ้ความเกิดที่มาเต็มไปด้วยความทุกข์จริงๆมันมีความหนาวความร้อนความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบาย มีอารมณ์ไม่ปกติ มีอาการขัดข้องอยู่เสมอมีความทรุดโทรมของขันธ์ห้า และชราเป็นทุกขาที่ความบอกว่าความแก่ก็เป็นทุกข์ มานึกถึงความแก่มาเทียบกับสมัยที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาว พอแก่ไปแล้วหูก็ฝ้าตาก็ฟางผมก็งอกฟันก็หักกำลังร่างกายก็ไม่ดี สติสัมปชัญญะก็ไม่ค่อยทรงตัวมีความงอนแง่นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการคล่องตัวแต่ก่อน พอมาในตอนแก่ทำไม่ไหวจะต้องอาศัยบุคคลอื่นเขาช่วยไอ้ตัวที่ต้องอาศัยบุคคลอื่นเขาช่วยเนี่ยมันเป็นความทุกข์มาก เพราะถ้าเขาไม่ช่วยเราก็นั่งเป็นทุกข์ เวลาที่เขาช่วยเราก็เต็มใจช่วยก็ดีแต่เขาไม่เต็มใจช่วยก็ดีก็สร้างความอึดอัดใจ เป็นอันว่าความแก่เข้ามาถึงเรานี่มันเป็นทุกข์จริงไหมนั่งพิจารณาดู ต่อไปองค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่ามรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ และความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ นี่เราก็มานั่งดูเป็นความจริงว่าสิ่งที่เรารัก พระพุทธเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายเตโสโก ปิยโตชายเตภยัง ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ภัยอันตรายทั้งหลายที่จะมีขึ้นกับเราก็เกิดจากความรัก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเราไม่รักเราก็ไม่เสียใจในเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นต้องพลัดพรากจากไปหรือมีอันตราย ดูตัวอย่างบ้านชาวบ้านไฟก็ไหม้น้ำก็ท่วมลมก็พัดพัง กี่ร้อยหลังกี่พันหลังเราไม่เคยตกใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบ้าน ทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่ทรัพย์สินของเราเราไม่รัก แต่บ้านของเขาเป็นตึกใหญ่ๆพังเราไม่มีความรู้สึก ถ้าบ้านของเราเป็นแต่เป็นบ้านกระท่อมเล็กๆน้อยๆถ้าถูกไฟไหม้ ถูกลมพัดพัง เราสะเทือนใจมีความทุกข์ นี่มันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเรารักบ้านหลังนั้น ตอนนี้มาสภาพของร่างกายชาวบ้านเขาตายให้เราดูวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ ความสะเทือนใจไม่มีในเรา เพราะเราถือว่านั่นมันไม่ใช่บ้านของไม่ใช่ร่างกายของเรา แต่ว่าความตายจะเข้ามาถึงเราเข้ามั่งเป็นยังไง ดิ้นรนไม่อยากจะตาย ทั้งนี้รู้อยู่แล้วว่าความตายนี่มันหนีไม่ได้ ไม่มีใครสามารถจะหนีความตายได้ เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมันก็ต้องมีความตายไปในที่สุดเรารู้ แต่เพียงว่าคนอื่นเขาจะตายแต่เราไม่เคยนึกว่าเราจะตาย ที่อาการอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาจากอย่างเรามีความทุกข์อย่างนี้เพราะอะไรเพราะเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นมันเกินไป คิดว่าแต่ภาพร่างกายนี้มันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยมันจะต้องไม่แก่และมันจะต้องไม่ตาย แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดามันก็ต้องแก่มันก็ต้องตาย เป็นอันว่าเราพิจารณาตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตร แล้วความเกิดมีจริงความเสื่อมมีจริงความตายมีจริงความเกิดเป็นทุกข์จริงความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์จริง และสิ่งที่จะคลายความทุกข์มีไหม เราก็เข้าไปยึดถือองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นหลัก ว่าท่านเป็นกษัตริย์สุขุมารชาติ มีทรัพย์สมบัติมากมาย มีความสุขความสบายถ้าในฐานะที่เป็นมนุษย์จะปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ซึ่งเป็นวิสัยที่มนุษย์จะพึงหาได้ท่านต้องหาได้ด้วยความสะดวกสบาย แต่ว่าทำไมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงไม่อยู่กับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ปลีกตัวออกสู่ป่าแสวงหาพิเนศพรหม ก็เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันไม่ได้ปกครองแต่พระองค์ คนก่อนๆเขาปกครองมากี่มาแล้วไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชั่วคน แต่คนที่ปกครองทางของทั้งหลายเหล่านั้นเขาก็ไม่ทรงตัวอยู่เขาก็ตาย ตายไปแล้วคนอื่นก็ปกครองต่อ คนที่ปกครองต่อมาก็ตายอีก เป็นอันว่าสิ้นชื่อว่าทรัพย์สินทั้งหลายไม่ใช่สรณะไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริง ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มาพิจารณาถึงอัตภาพร่างกายก็ได้เทวทูตสี่ คือที่พระองค์เห็นเด็กเกิดใหม่ๆเห็นคนแก่ เห็นคนตาย รู้สึกว่าเกิดความสลดใจ เด็กเกิดใหม่ตัวเล็กแต่ไม่ช้าก็โตขึ้นแล้วก็แก่แล้วก็ตาย จึงคิดว่าสิ่งที่พ้นความตายอาจจะมีวันหลังองค์สมเด็จพระชินสีเห็นสมณะคือพระ ที่เทวดาแสดงให้ปรากฏแต่ความจริงเด็กและคนแก่คนตายนั่นก็เหมือนกันเป็นเรื่องเทวดาแสดงให้ปรากฏ เมื่อพระองค์มีความสลดประการเกิดแล้วมันก็มีแก่แล้วก็มีตายอย่างนี้จะมีประโยชน์อะไร ต่อไปเห็นสมณะเข้าถามในชนะในชนะก็บอกว่านี่พระเป็นผู้พ้นจากกิเลสพ้นจากความทุกข์ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแสวงหาความสุข ด้วยการคิดว่าหนีออกจากราชสมบัติ หนีจากมวลชนไปเจริญพระสูตรไปเจริญสมณธรรมในป่า สิ้นเวลา6 ปีด้วยการค้นคว้าแต่ยังไม่พบ ต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดสินพระทัย ในระหว่างกลางเดือนหกนั่งอยู่ที่โคนโพ มีหญ้าคาเป็นพื้นรองนั่งขัดสมาธิ ตั้งจิตไว้ว่าชีวิตของเราจะตายไปก็ดี เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งก็ตามทีถ้ายังไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้ นี่เราก็มาพิจารณาถึงปฏิปทาขององค์สมเด็จพระชินสีห์ว่ามีที่บาทสี่ครบถ้วน และในวันนั้นเองพระองค์ก็ทรงจิตเป็นสมาธิรวบรวมกำลังใจ ฌานสมาบัติใดๆที่เคยได้มาแล้วก็ปรากฏหมด ในยามต้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตได้ ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ ในยามที่สองได้จุตูปปาติญาณหรือว่าทิพจักขุญาณสามารถรู้การเกิดและการตายของสัตว์ ก็พิจารณาดูไอ้การเกิดการตายและตัวเองตายมาแล้วกี่ชาติเกิดมาแล้วกี่ชาติก็ทราบหมด เป็นกำลังใจองค์สมเด็จพระสุคตตัดขันธ์ห้า คือไม่ประวิงอยู่ในร่างกาย คิดว่าร่างกายไม่มีประโยชน์เราจะแสวงหาความดีต่อไป ยามที่สามองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้เข้าถึงอริยสัจสี่ปัญญาเกิดขึ้น เห็นว่า อาการของคนมันมีปัจจัยอยู่สี่คือหนึ่งทุกข์ ทุกประการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วและตามแบบเวลานี้เวลาพูดมันน้อย แล้วอะไรหนอเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็ค้นได้ว่าเพราะความอยากเป็นสำคัญ อยากเกิดอยากมีสามีอยากมีภรรยาอยากมีทรัพย์สิน อยากมีลูกอยากมีหลานอยากเกิดต่อไป ตัวอยากนี้เป็นปัจจัยให้เป็นความทุกข์ ก็หาทางตัดทุกข์ต่อไปว่าทุกข์จะสิ้นไปได้ก็เพราะหนึ่งอธิศีลสิกขา เรามีศีลบริสุทธิ์ สองอธิจิตสิกขามีสมาธิจิตตั้งมั่น ถามอธิปัญญาสามอธิปัญญาสิกขามีปัญญาเฉลียวฉลาด มีกำลังคือมีอำนาจตัดฉันทะกับราคะในอัตภาพร่างกายที่สิ้นไป คิดว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายที่ประกอบด้วยขันธ์ห้าอย่างนี้เราจะไม่มีมันอีก สิ่งที่เราต้องการก็คือความหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ก็ได้แก่การไม่พอใจในความเป็นมนุษย์ในเทวดาหรือพรหม โดยนิยมแล้วต้องการพระนิพพานเป็นที่ไป นี่องค์สมเด็จพระจอมไตรกำหนดจิตอย่างนี้ในเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัท เจริญพุทธานุสติกรรมฐานก็ควรจะเจริญทั้งสองแบบ คืออันดับต้นภาวนาว่าพุทโธคู่กับลมหายใจเข้าออก พอจิตสบายก็พิจารณาตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรที่เทศไว้ ตามที่กล่าวมาแล้วโดยย่ออย่างนี้ภายในไม่ช้าจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็จะเข้าถึงจุดหมายปลายทางคือความเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาและอรหันต์ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในด้านพุทธานุสติกรรมฐาน เวลาก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา